เทให้หมดเลยครับทุกคน บอกเลยว่าโคตรอร่อยร้านเนี่ยเฮียเปียวสาขาโชคชัยสี่ครับนี่ต่อมาอีก part หนึ่งแล้วนะครับทุกคน น้ำซุปเขาอร่อยมากเลยนะครับแนะนำให้ต้มกับน้ำซุปไปเลยนะทุกคนเนี่ย น้ำหมักเขาเรียกน้ำหมักนะทุกคน แล้วที่สำคัญนะครับผม ร้านนี้เป็นหมูที่นุ่มมากนะครับผมเขามีสูตรของเขานะครับผม ที่สำคัญปลอดภัยครับปลอดภัยหายห่วง กินได้ครับ ไม่มีสารอันตรายใดๆถ้าเตาดำเราสามารถบอกพนักงานให้เปลี่ยนเตาใหม่ได้นะครับผมทุกคน ที่นี่เขาบริการดีมากนะครับ อ๋อถ้าใครอยากกินก็ เฮียเปียวสาขาโชคชัยสี่เท่านั้น ถ้าใครอยู่กรุงเทพก็ ถือว่าคุณโชคดีระดับหนึ่งแต่ถ้าใครอยู่โชคชัยสี่แล้วคุณโชคดีที่สุดนะ คือร้านนี้ผมชอบกินมากทุกคนแล้วอีกอย่างผมเคยทำงานร้านนี้ด้วย โอ้โหดูเส้น เพิ่งจะได้มาทำคลิปนะช่วงนี้ โอ้ยโคตรร้อน น้ำตาไหลเลย อร่อยมากทุกคน และที่สำคัญครับนี่คือน้ำเก๊กฮวยนี่คือน้ำธรรมชามะนาวครับอันนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านอีกเหมือนกันนะครับทุกคนไม่ได้รับต่อจากใครมาเลยครับสูตรของทางร้านทั้งหมดเลยนะทุกคน น้ำเก๊กฮวยผมบอกเลยว่าที่หนึ่งยืนโลกครับ อร่อยของในเซเว่นก็น้ำเก๊กฮวยร้านนี้แหละไม่เชื่อลองมาเปรียบเทียบกันได้เลย ความหอมและหวาน ลงตัว อืม อร่อยจัด เรามากินหมูในกระทะกันดีกว่าทุกคน ฟังเสียงหมูดิ ดู แล้วก็ถ้าใครอยากซื้อไมค์ต่อผมนะทุกคน ไมค์นี้ราคาจุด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 เก้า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 นะทุกคน ใครเคยกินแล้วช่วยคอมเมนต์ด้วยทุกคน อร่อยมาก บรรยากาศร้านดีมากนะทุกคนตอนนี้ มีลูกค้ามาเยอะมากเลยนะครับทุกคน แล้วถ้าใครมาต้องรีบมานะครับเพราะว่าช่วงดึกๆอ่ะคิวยาวแน่นเอียดเลยนะทุกคนร้านนี้ หมูเขานุ่มมากทุกคน หมูเขานุ่มแบบ กระเพาะเราสามารถย่อยง่ายมากเลยครับ เยอะมากนะชุดเนี้ยผมเป็นคนกินเยอะผมรู้สึกว่ายังเยอะนี่แค่ชุดแรกนะครับ ชุดแรกผมยังกินเยอะขนาดเนี้ยเลยยังรู้สึกอิ่ม เดี๋ยวเราจะไปต่อ part เรื่อยๆทุกคน กดติดตามไว้เรื่อยๆครับเดี๋ยว